มีหนังสืออยู่หนึ่ง list ที่คิดว่าอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ลองแบบไปหาอ่านกันดูเนาะจริงๆพลอยก็ยังไม่เคยอ่านทั้งหมดเออทั้งหมดเลยยังไม่เคยอ่านสักเล่มหนึ่งเลยค่ะก็ซึ่งเอ่อหนังสือเซตเนี้ยเป็น list หนังสือที่พลอยได้มาจากนักจิตวิทยาการปรึกษาอืมที่พลอยเคยเข้าไปรับบริการค่ะแล้วก็เอ่อเหมือนคล้ายๆตอนช่วงที่เข้าไปเอ่อขอรับคำปรึกษาค่ะก็มี session สักประมาณ สองสาม session พอพูดคุยแล้วเนี่ยก็ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเนาะเอ่อทางคุณนักจิตวิทยาเนี่ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นน่ะเคสของพลอยอาจจะไม่ได้ need การพูดคุยเพิ่มเติมแล้วเอออาจจะแบบเขาอาจจะขอเก็บคิวเอาไว้ให้คนอื่นเอ่อที่แบบตอนช่วงโควิดนี่มันก็ค่อนข้างมีคนเครียดค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอ่าก็เลยก็เลยหยุดรับการบริการให้คำปรึกษานั้นไปเนาะทีนี้เราก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะเราอยากจะเหมือนกับถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือว่าเราอยากจะแบบเอ่อมีตัวช่วยอ่าถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกที่มันมากระทบกระทั่งจิตใจอะไรเงี้ยค่ะเออคือพลอยก็จะส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงหนังสือเป็นอย่างแรกอะเนาะก็เลยก็เลยขอเอ่อทางคุณนักจิตวิทยาคนนี้ค่ะว่าเออถ้างั้นน่ะช่วยแนะนำหนังสือที่น่าอ่านไว้ให้พลอยหน่อยว่าแบบอ่าถ้าเกิดว่าเอ่อในอนาคตอืมที่มีโอกาสอะไรเงี้ยจะได้หยิบมาอ่านเนาะเพื่อแบบสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มความแข็งแรงของแบบทางจิตใจของตัวเองด้วยหรือว่าแบบอ่าถ้าเกิดว่าช่วงที่มันแบบต้องการหนังสือมาฮีลอะไรเงี้ยเออมันมันควรอ่านเล่มไหนดีนะคะวันนี้เดี๋ยวเอามาแนะนำกันเนาะเอาเล่มที่ได้มีการซื้อมาแล้วก่อนละกันค่ะโอเคโอเคค่ะทั้งหมดนี้เป็นเล่มที่ได้ซื้อมาแล้วนะคะก็เอ่อเล่มแรกเนี่ยเป็นเรื่องกล้าที่จะถูกเกลียดอ่ะผิดด้านนี่นะคะมีสองเล่มอืมซึ่งพออยากซื้อมาทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเป็นอะไรก่อนเออน่าจะไม่ได้ซื้อพร้อมกันนั่นแหละค่ะ ตัวกล้าที่จะถูกเกลียดเนี่ยออกมาสองเล่มเนี่ยเหมือนกับสักพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็เป็นหนังสือจิตวิทยาที่ค่อนข้างที่จะขายดีนะคะอันนี้เขาก็บอกว่าเออแบบเป็นอันที่ขายดียอดขายสูงเป็นหนังสือจิตวิทยายอดขายสูงสุดในรอบทศวรรษของญี่ปุ่นเลยนะคะคนเขียนก็คือคิชิมิอิชิโร่กับโคกะฟุมิทะเกะ นะคะคือด้วยด้วยความที่ยังไม่ได้อ่านเนาะเอออ่าเดี๋ยวพลอย recap จากสิ่งที่ที่พอที่จะแบบเหมือนแชร์ได้นะคะจากปกเนาะ อ่า เล่มแรกเนี่ยมีคำโปรยไว้ว่าค้นพบทางลัดสู่ชีวิตที่ดีขึ้นด้วยเคล็ดลับการพัฒนาตนเองที่ถูกครอบงำมากว่าหนึ่งร้อยปี ส่วนเล่มที่สองบอกว่าทิ้งความไม่เป็นตัวเองเลิกใส่ใจคนอื่นค้นพบชีวิตใหม่ๆของคุณจริงๆนะคะเอ่อสำหรับตัวเล่มหนึ่งเนี่ย ด้านด้านหลังของปกเนี่ยก็บอกว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าถ้าอยากมีชีวิตที่ดีเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเราต้องสร้างความสัมพันธ์อันดีกับคนอื่นแต่ว่านั่นน่ะเป็นความเข้าใจที่ผิดเพราะว่ายิ่งคุณพยายามทำดีกับคนอื่นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งหมายความว่าคุณต้องทิ้งชีวิตของตัวเองมากเท่านั้น แล้วคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างที่ต้องการได้จริงหรือเปล่า หนังสือเล่มนี้ก็เขียนขึ้นจากคำสอนที่ถูกเก็บงำไว้ประมาณมากกว่าหนึ่งร้อยปีของอัลเฟรด แอดเลอร์นักจิตวิทยาผู้ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งการพัฒนาตนเองและกลายเป็นคัมภีร์ที่ชาวญี่ปุ่นหลายล้านคนนำไปใช้เพื่อสร้างชีวิตที่ดีในแบบที่ต้องการคุณเองก็ทำแบบนั้นได้เช่นกันสิ่งเดียวที่ต้องทำคือกล้าที่จะถูกเกลียด อ่ะ คือด้วยแบบพาดหัวมันมันอาจจะแรงเนาะ ชื่อหนังสือนะคะแต่ว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไส้ในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะคะ ถ้าให้ walk through เร็วๆเนาะในหนังสือเนี่ยก็จะมี แบ่งเป็น part ๆนะคะ part แรกเป็นหมวดของอย่าเชื่อเรื่องแผลใจ part ที่สองเป็นเรื่องความทุกข์ใจทั้งหมดล้วนเกิดจากความสัมพันธ์ นะคะ part ที่สามคือตัดเรื่องของคนอื่นทิ้งไปซะ part ที่สี่ศูนย์กลางของโลกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ศูนย์กลางของโลกอยู่ที่ตรงไหน part ที่ห้าใช้ชีวิตณวินาทีนี้อย่างจริงจัง อืม นะคะนี่ก็เป็นห้า ห้า ห้าหมวดอ่าของหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียดเล่มที่หนึ่งนะคะ ส่วนเล่มที่สอง ก็เป็นภาคต่อที่เจาะลึกจิตหลักจิตวิทยาแบบแอดเลอร์มากขึ้นพร้อมทั้งไขทุกข้อข้องใจในการนำไปใช้ ถ้ามีสักครั้งที่คุณเคยตั้งคำถามตัวเองว่าทำไมเราต้องแคร์คนอื่นมากขนาดนี้ที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตเพื่อความพอใจของใครกันแน่ เออ อันเนี้ยก็เป็นคำถามที่แบบน่าคิดเหมือนกันนะ บางทีเหมือนกับว่าเราเอาความสุขของเราไปผูกกับการมอง อ่า หรือการตัดสินด้วยสายตาของคนอื่นนะคะ แล้วก็นี่คือชีวิตแบบที่เราต้องการจริงๆหรอ หนังสือเล่มนี้ก็จะช่วยให้ค้นพบชีวิตที่เป็นของคุณจริงๆ คำถามคำเดียวก็คือว่าคุณกล้าพอหรือยังที่จะถูกเกลียด กล้าพอหรือยังที่จะมีความสุขนะคะ อ่ะ หนังสือมีหมวดอย่างไรบ้าง โอเค มีคำโปรยนิดนึงเนาะว่าหนังสือเล่มนี้เป็นภาคอวสานของหนังสือชุดความกล้าที่นำเสนอแนวคิดของอัลเฟรดแอดเลอร์ในรูปแบบของบทสนทนาระหว่างชายหนุ่มกับนักปรัชญา เราควรก้าวไปตามเส้นทางแห่งความสุขที่กล้าที่จะถูกเกลียดชี้ไว้ให้ยังไง การใช้ชีวิตแต่ละวันตามแนวคิดของแอดเลอร์เป็นแบบไหน แล้วก็การเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดที่สุดในชีวิตที่ทุกคนต้องเลือกเพื่อให้ได้ชีวิตที่มีความสุขอยู่ในมือเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ การถกเถียงทางปรัชญาที่เข้มข้นกำลังเปิดฉากขึ้นอีกครั้ง คุณมีความกล้าที่จะก้าวขึ้นบันไดแห่งความเข้าใจไปพร้อมๆกับชาวชายหนุ่มหรือไม่ อืม น่าสนใจนะ คือเหมือนกับทั้งสองเล่มน่าจะเป็นการ เอ่อ นำเสนอแนวคิดผ่านการสนทนาของคนสองคนนะคะ หมวด หมวดที่หนึ่งของหนังสือในภาคที่สองเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนอื่นเลวร้าย เราช่างน่าสงสาร อืม อันนี้สะท้อนภาพของ mindset ที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อเนาะ ตัวเองตกเป็น victim นะคะ ส่วนที่สอง ทำไมจึงไม่ควรใช้วิธีให้รางวัลและลงโทษ อืม ส่วนที่สาม จากการแข่งขันไปสู่ความร่วมมือ ส่วนที่สี่ จงให้แล้วท่านจะได้รับ ส่วนที่ห้า เลือกชีวิตที่มีความรัก อ่า ห้าบท อ่ะ ไม่ใช่ห้าบท ห้าส่วน อ่ะ ห้าหมวดหมู่เหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันเนาะ ก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครถนัดภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีทั้งสองเล่มเหมือนกันค่ะ โอเค อันนี้เป็นเล่มแรกนะคะที่ เอ่อ เรื่องแรกละกันที่ ที่ เอ่อ ได้รับคำแนะนำมา โอเค เล่มที่สองจะเป็นชื่อนี้ โลกซึมเศร้า Lost Connections คลายปมโรคแห่งยุคสมัย และทางเลือกใหม่ในการเยียวยา เป็นของ Bookscape นะคะ จริงๆ Bookscape เนี่ยก็เหมือนกับมีหนังสือซีรีส์ที่เป็นเรื่องของเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ มีอันที่พลอยเพิ่ง unbox ไปตอนที่ซื้อมาจากช่วงงานสัปดาห์หนังสือนะคะ ก็จะมีของคุณ Matt Haig สองเล่มด้วยนะ แล้วก็ Instant Mood Fix อีกเล่มหนึ่งนะคะ โอเค มาที่เล่มนี้เนาะ Lost Connection โอเค คำด้านหลังบอกว่าทุกวันนี้ภาวะซึมเศร้ากลายเป็นโรคแห่งยุคสมัย แล้วก็เป็นปัญหาเรื้อรังในสังคมที่ดูเหมือนจะไม่มีตัวยาไหนที่จะช่วยหายขาดได้ บางทีอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราต้องหันมาค้นหาเมล็ดพันธุ์แห่งความเจ็บปวดที่ฝังรากลึก ทบทวนว่าที่ผ่านมาเรามัวแต่หาทางเยียวยาโรค จนหลงลืมโลกไปใช่หรือไม่ อ่า ผู้เขียนเนี่ยค่ะ โยฮันฮารีเนี่ยเผชิญภาวะซึมเศร้าตั้งแต่วัยรุ่น แล้วก็ติดอยู่ในวังวนของโลกเนี้ยประมาณ สิบสาม ปี เขาก็เลยออกเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญทั่วโลก พยายามสืบหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ตลอดจนข้อมูลนะคะที่เอ่อน่าเหลือเชื่อที่บริษัทยาซุกซ่อนไว้ เพื่อย้อนรอยสู่ต้นตอของภาวะซึมเศร้าที่ทำให้เราตัดขาดจากโลก ทั้งวิถีชีวิตแบบวัตถุนิยม งานที่ไร้ความหมาย หรือเหตุการณ์เลวร้ายในอดีต พร้อมทั้งนำเสนอหนทางเยียวยาแบบใหม่ที่เปรียบดังแสงสว่างปลายอุโมงค์ เพื่อที่จะนำทางเรากลับไปเชื่อมต่อกับโลกและผู้คนอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคซึมเศร้า มีบาดแผลทางจิตใจ หรือเป็นคนทั่วไปที่เผชิญความทุกข์เป็นครั้งคราว หนังสือเล่มนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าอาการซึมเศร้าไม่ใช่ความป่วยไข้แต่เป็นสัญญาณเตือนให้กลับมาทบทวนชีวิต กอบกู้ตัวตนและความสัมพันธ์ที่หล่นหาย แล้วค้นหาหนทางเยียวยาความเจ็บปวดทั้งในฐานะปัจเจกบุคคลและสังคม เพื่อก้าวออกจากโลกที่ซึมเศร้าไปด้วยกัน อืม ก็น่าสนใจนะคะ ก็อย่างที่อย่างที่หนังสือโปรยไว้ คือมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าจะอ่านเนาะ คนที่ไม่ได้เป็นหรือว่าแค่กำลังเป็นทุกข์ก็สามารถที่จะลองหาเล่มนี้มาอ่านได้นะคะ เล่มอีกเล่มหนึ่งที่พลอยมีแล้ว และยังไม่ได้อ่าน ก็คืออันนี้ค่ะ The Art of the Good Life เอ่อ เป็นวิธีการคิดทั้งสำหรับการมีชีวิตที่ดีขึ้น และการ for business and better life นะคะ คือหนังสืออะก็บอกว่าคุณเคยที่จะแบบใช้เวลานานเกินไปกับการแบบทำ PowerPoint presentation หรือเปล่า หรือว่าขาดการมองเห็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขหรือเปล่า หรือว่า fail ในการที่จะประสบความสำเร็จกับ long term goal หรือเปล่า อะไรที่มีความหมายในการที่จะมีชีวิตที่ดีเนาะ เราควรจะใช้ชีวิตยังไง แล้วก็อะไรที่จะทำให้เรามีความสุขจริงๆ อืม ฉันต้องมีเงินเท่าไหร่ ฉันต้องมีแบบเวลาเท่าไหร่ถึงจะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย หนังสือเล่มนี้ก็จะทำให้เราหาเจอ shortcut นะคะ ในการมีวิธีการคิดและการตัดสินใจที่ดีขึ้นฉลาดขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะแบบทั้งชีวิตของตัวเองทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานนะคะ ในการทำงาน แต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะมีชีวิตที่ดี เออ แต่ว่ามันจะทำให้ เอ่อ คือข้อแนะนำที่ ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้อย่างน้อยก็จะทำให้ เอ่อ คนที่ได้อ่านเนี่ยได้มีโอกาสที่ดีขึ้นในการที่จะแบบ เอ่อ มี มีชีวิตที่ดีเนาะ จากการคิดการตัดสินใจที่เป็นข้อแนะนำจากหนังสือเล่มนี้นะคะ อ่ะ ถ้าใครสนใจเนาะ ก็ไป ไปลองหาอ่านดูนะคะ เพราะว่าจริงๆความเครียด เอ่อ หรือว่าความ ความเป็นทุกข์ ความ หรือความไม่เป็นสุขอะ ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นกับการใช้ชีวิตที่เราเรียกว่าการทำงานใช่ไหม อืม เพราะฉะนั้น เอ่อ มันก็น่าจะเป็นหนังสือที่ช่วยบอกว่า เออ เรา เราควรจะคิดหรือว่ามี คือมีวิธีการคิดยังไงที่เป็นออปชันบ้างเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูสักหน่อย โอ้โห ตัวหนังสือเล็กมาก แต่ว่าแบบมันเป็นเล่มที่แบบจับกำลังพอดีมือเนาะ มีทั้งหมด ห้าสิบสอง บท อ๋อ ห้าสิบสอง บท ห้าสิบสอง วิธีคิดนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าลองได้ลองอ่านแล้วก็อาจจะยกบาง เอ่อ แนวคิดที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกันนะคะ อืม The Art of the Good Life จริงๆหมดแล้วอะ หนังสือที่ <laughs> หนังสือที่ได้ ได้รับลิสต์มา แล้วก็ไปหาซื้อมาได้ ทีเนี้ยมันยังมีอีกประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเล่มนะคะ ที่ เอ่อ พยายามหาหนังสือไม่เจอเนาะ ก็ยังไม่ได้ซื้อนะคะ ลองไปหาดูใน Amazon ค่ะ ก็เป็นเวอร์ชั่นที่เป็น Kindle เอ่อ เวอร์ชันนะคะ แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูกับใน Book Depository ว่า เอ้ย ราคาหนังสือที่เป็น paperback อะ มันอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ แล้วก็ลองเทียบกันดู คือเล่มที่ยังไม่มีเนี่ย กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อจาก เอ่อ Book Depository หรือว่าจะซื้อเป็น e-book มาอ่านนะคะ ซึ่งเท่าที่คำนวณราคาแล้วอะ มันต่างกันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ก็คือ e-book ถูกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่า feeling มันก็จะคนละแบบแหละ อาจจะลองดูว่า เออ จะเอาเล่มไหนเป็นแบบหนังสือที่เป็นกระดาษ เออ แล้วก็เล่มไหนจะเป็นหนังสือที่เป็นแบบเป็น e-book นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเอาชื่อเรื่องให้นะคะ เอ่อ เล่มที่หนึ่งค่ะ ก็คือบทเรียนชีวิตที่จิตแพทย์อยากบอกนะคะ The Road Less Travel M. Scott Peck นะคะ เป็นคนเขียน เราพยายามลองหาเอ่อ หนังสือที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยตามร้านหนังสือต่างๆและแต่ว่าเล่มนี้ก็หาไม่เจอว่ายังมี available อยู่ นะคะ ส่วนเล่มที่สองก็คือที่คิดว่าสุขกลับไม่ที่คิดว่าไม่กลับสุข The Myth of Happiness นะคะ เอ่อชื่อคนเขียนเนี่ย เรา อ่านออกเสียงไม่ออกอ่านออกเสียงไม่ถูกซอนจาเลียวโบ เมอร์สกี้อ่าประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวจะพยายามหา insert เอาไว้ให้เนาะ โอเคแล้วก็ส่วนภาษาอังกฤษนะคะอีกสามเล่มก็คือ Good Reasons for Bad Feelings อีกเล่มหนึ่งคือ Flourish แล้วก็เล่มสุดท้ายคือ What Are You Doing with Your Life เดี๋ยวมาลองดูกันที่ เล่มแรกเมื่อกี้เนาะ คือบทเรียนชีวิตที่จิตแพทย์อยากบอกนะคะ The Road Less Travel อ่าถ้าเกิดว่าลองเข้าไปดูรายละเอียดนิดนึงก่อนใน Goodreads นะคะ Goodreads ก็เป็นแอปที่เอ่อพลอยใช้เหมือนกับ list หนังสือเออทั้ง อันที่อยากอ่านแล้วก็อ่านแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะ log เอาไว้ใน Goodreads ด้วยนะคะเหมือนเป็น shelf ของตัวเอง โอเคบทเรียนชีวิตที่จิตแพทย์อยากบอกนะคะก็หนังสือ พูดถึง detail ถ้าจุดมุ่งหมายในชีวิตคุณคือการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดและหลบหนีความทุกข์ผมไม่แนะนำให้คุณแสวงหาการเติบโตทางจิตใจเพราะคุณจะไม่สามารถได้มันมาแล้วคุณก็จะถูกเรียกร้องให้ไปช่วยเหลือคนอื่นๆให้ทำในสิ่งที่คุณต้องเจ็บปวดมากขึ้นคุณอาจเกิดคำถามว่าถ้าอย่างนั้นเราจะปรารถนาการเติบโตทางจิตใจไปเพื่ออะไรถ้าคุณถามคำถามนี้บางทีคุณอาจจะไม่รู้จัก ความปิติเบิกบานมากพอก็เป็นได้บางทีคุณอาจพบคำตอบจากหนังสือเล่มนี้ นะคะ ก็ เป็นรายละเอียดเบื้องต้นเนาะที่เราหยิบมาจาก Goodreads นะคะทีนี้ต่อไปเล่มที่สอง ที่ยังไม่ได้ซื้อก็คือที่คิดว่าสุขกลับไม่ที่คิดว่าไม่กลับสุข นะคะ ก็เล่มนี้ จริงๆมีภาษาไทยนะเผื่อว่าถ้าใครหาเจอก็ลองไปหาดูนะคะหนังสือจิตวิทยาที่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นข้อมูลเชิงวิชาการอ่าผู้เขียนเป็นอาจารย์ด้านจิตวิทยาค่ะที่ท้าทายให้เราตรวจสอบความเชื่อว่าสิ่งนี้ทำให้ฉันมีความสุขจริงหรือเปล่าอ่าอย่างเช่นฉันแต่งงานกับคนที่ใช่ไหมมีทายาทสืบสกุลได้ทำงานที่ใช่ร่ำรวยเงินทองความเชื่อเหล่านี้เป็นเพียงมายาคติ หรือว่าทำให้เราได้มีความสุขจริงๆต่อไปเล่มที่สามนะคะที่ยังไม่ได้ซื้อมาก็คือ Good Reasons for Bad Feeling อ่ะ เล่มนี้ เอ่อ เป็น เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ เท่าที่ลองอ่านดูน่าจะเป็นหนังสือที่พยายามชวนให้เราทำความเข้าใจว่าเพราะอะไรเราถึงมี negative feeling มี bad feeling เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มอง เอ่อ สิ่งเหล่านั้นน่ะ เหมือนลงไปศึกษาในมุมของปัจเจก อืม เป็นแบบ เอ่อ individuals as individuals นะคะ มันก็จะมีแบบ disorder ทาง mental หลายอันที่ถูก mention นะคะ ทั้งเรื่องของการแบบ addiction เรื่อง anorexia อ่า หรือว่าความรู้สึกต่างๆที่เป็นในเชิง negative เนาะ เรื่องนี้ก็คือ Good Reasons for Bad Feeling นะคะ ต่อไปเล่มสุดท้าย ใช่ไหมนะ เอ่อ เล่มนี้ Flourish นะคะ A Visionary New Understanding of Happiness and Well-being ก็น่าจะพูดถึงเรื่องของ ความสุขเนาะเป็นหลัก คือเล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่หลักๆแล้วว่าพูดถึง เอ่อ psychology ใน ในแบบที่เป็น positive psychology อ่ะ ซึ่งมันแตกต่างจาก เอ่อ psychology แบบ เอ่อ โดย โดยทั่วไป เอ่อ หรือแบบ psychology โดย traditional นะคะ ก็คือเมื่อก่อนน่ะ ตัวจิตวิทยาเหมือนกับมันเป็นการ เป็นศาสตร์ที่ทำให้เราอะพยายามที่จะแก้ไข อืม ความเจ็บปวดทางจิตใจของคนที่มี เอ่อ มี มีการเจ็บป่วยทางจิตใจเนาะ แต่ว่า positive psychology เนี่ยเป็นการ เป็นการมองในอีกมุมหนึ่งเพื่อที่จะทำให้มนุษย์มี เอ่อ ความรู้สึกที่ดี เอ่อ มี positive emotion หรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าความสุขเนาะ โดยที่มัน พยายามจะอธิบายผ่านตัว pillar เสาหลักนะคะ ห้า อันของ positive psychology ซึ่งมีเรื่องของ engagement relationship meaning accomplishment นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นตัว fulfill เออ ความรู้สึกในเชิงบวกให้กับ ให้กับมนุษย์ได้นะคะ แล้วก็มันทำให้ สามารถที่จะ เอ่อ มีชีวิต ความเป็นอยู่ เออ ที่ดีขึ้นได้บนพื้นฐานของ ของความรู้สึก ดีๆนะคะ อ่า เมื่อกี้ไม่ใช่เล่มสุดท้าย มีอีกเล่มหนึ่ง นะคะ ก็คือชื่อว่า What are you doing with your life? One of the greatest thinkers of the age อ่า นี่คือคำนิยมโดยดาไลลามะนะคะ บอกว่า เป็นนักคิดคนหนึ่งแห่งยุคเลยทีเดียว คุณคือใคร คุณคืออะไร คุณต้องการอะไรจากชีวิต ชีวิตแบบ hurts us เราเราเจ็บปวดเราบาดเจ็บจากชีวิตแต่ว่าเราแทบจะไม่ถูกสอนว่าเราจะต้องดีลหรือจัดการกับชีวิตเออที่เป็นความรู้สึกเหล่านี้แบบนี้ยังไงนะคะก็หนังสือเล่มนี้ผู้เขียนก็แนะนำธีมเยอะแยะเลยในชีวิตเนาะตั้งแต่เรื่องของความสัมพันธ์ความรักนะคะไปถึงความกลัวหรือว่าความโดดเดี่ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าแนวคิดเหล่านี้มันจะเอ่อถูกนำเสนอมาด้วยอะไรบ้างเนาะแต่ว่ามันก็สุดท้ายแล้วอะชีวิตนี้มันคือคนที่ต้องรับผิดชอบกับทางเลือกใดๆก็ตามเนี่ยมันก็คือตัวเราเอง นะคะว่าเราเลือกที่จะแบบใช้ชีวิตของตัวเราเองยังไง อืมก็อันนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งหวังว่า ทุกคนน่าจะได้ลิสต์หนังสือไปพอสมควรนะคะเอ่อพลอยอาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากว่าแบบแต่ละเล่มมันยังไงอะไรเงี้ยก็เอ่อถ้าเกิดว่าได้อ่านแล้ว อ่ารับรองว่าน่าจะได้มีอะไรมา มาคุยมาแชร์ต่อแน่นอนนะคะ ส่วนถ้าใครได้อ่านเล่มไหนแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเออมาคอมเมนต์หรือว่ามา พูดคุยแนะนำพลอยได้ว่าเฮ้ยเออเล่มนี้ยังไงต้องแบบต้องโดนแล้วอะไรเงี้ยขอแบบมาก่อนเลยอะไรอย่างงี้โอเควันนี้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ